การไม่ทำบาปทั้งปวง เป็นเรื่อง ของมาฆบูชาคือ หลักคำสอนที่ถือว่าเป็นหลักการทั่วไป ที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้ว่า ให้ทุกคน ตั้งสัจจะ หรือสัตยาธิฐาน ทั้งสัจจะทั้งอธิษฐาน ว่า เราจะไม่ทำบาปทั้งปวง นี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด อะไรที่เป็นบาปแล้วเราก็ไม่ทำ เราไม่เกี่ยวข้อง ไม่แวะเวียนไปหาเรื่องบาป ไม่ว่าจะเป็นบาปเรื่อง จิตใจโหดร้าย ไปฆ่าสัตว์ ประหาร สัตว์ สัตว์นั้นทุกชีวิต ไม่ว่าสัตว์ที่เป็นมนุษย์หรือเป็น สัตว์อื่น เว้น ไม่ทำบาปตรงนั้น เว้นจากการ ลักช่ออันเกิดจากความโลภ ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ก็เป็นการลักช่อ บาปเพราะประพฤติ ผิดในกาม คือล่วงละเมิดกันทางกาม อันนี้เป็นวิสัยของมนุษย์ ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานมันเป็นไปปกติธรรมดามันไม่ถือว่า เป็นการล่วงละเมิด มนุษย์นี่มีจารีตมีวัฒนธรรมมีประเพณี เพราะฉะนั้นบาปสามข้อนี้ต้องเว้น ต้องละ จะเป็นมนุษย์ที่ดี เป็นมนุษย์ที่ <coughs> เรียกว่ามีจิตใจเจริญแล้ว บริวารของพวกนี้ก็มีเยอะนะ การฆ่าการเบียดเบียนชีวิตการอาฆาตมาตร้าย การ ผูกอาฆาตผูกเวรจองเวรกัน หรือการลักการฉ้อการขโมยการอิจฉาริษยา การฉกชิงวิ่งราวนี่เป็นบาปทั้งนั้นนะ เรื่องของกามก็ ต้องระมัดระวัง ยกตัวให้สูงขึ้นอย่าให้เป็นแบบดิรัจฉาน เราต้องเป็น สัตว์ผู้มีใจประเสริฐ